สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่อีเกียกันนะ จะพาไปดู เลือกซื้อกางเกงสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะ จะบอกว่าจริงๆแล้วที่ H&M ก็มี เดี๋ยวไปดูที่ร้านกันเลย
เข้าไปดูในร้านกันเลยค่ะ พอเข้าไปสู่ในโซนของร้านนะคะ ให้เข้าไปที่มุมของ maternity นะคะ ก็คือชุดของคนท้องนั่นเองค่ะ จะมีกางเกงเต็มไปหมดเลยหลายแบบนะคะ มีทั้งยีนส์แล้วก็เป็นกางเกงเหมือนเลกกิ้งแล้วก็กางเกงแบบลำลองอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้แม่เมย์เนี่ยต้องการมาหากางเกงที่สามารถใส่ไปทำงานได้ค่ะ มาลองชุดกันเลย จริงๆแล้วนะคะ ชุดคนท้องเนี่ยไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบเป็นกระโปรงเป็นแบบตัวใหญ่ๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้ก็มีแบบกางเกงค่ะ แล้วก็แต่งตัวน่ารักน่ารักได้ด้วย นี่มาดูกางเกงค่ะ ก็จะต่างจากคนปกติทั่วไปเนอะก็จะมีตรงช่วงยืดๆตรงท้องเห็นไหม มันจะเป็นกางเกงหลอกนิดนึงค่ะ แล้วข้างบนก็จะเป็นเอาไว้เหมือนรับน้ำหนักท้องนี่เองค่ะ เสื้อก็ปิดไว้ได้ด้วย เหมือนคนอ้วนค่ะ แต่ไม่ได้อ้วน <laughs> นี่ค่ะ น่ารักไหม เปิดให้ดูค่ะ นี่ท้องก็สบายดีนะคะ ไม่อึดอัดเลยค่ะ เห็นไหม แต่แม่เมย์คาดว่าจะต้องเลือกไซส์ที่ใหญ่กว่านี้นิดนึงจะได้แบบใส่สบายๆ เห็นไหมคะ ชุดไปเที่ยวไปทำงานเนี่ย แต่งตัวน่ารักน่ารักได้หมดเลยค่ะ คนท้องสมัยนี้ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ที่จะเอาก็ไปจ่ายตังกันเลยค่ะ คุณแม่บางท่านอาจสงสัยนะคะว่าร้านอื่นเนี่ยมีหรือเปล่า จริงๆแนะนำเลยว่าลองไปดูร้านแม่และเด็กนะคะ ก็จะมีหลายๆแบบให้เลือกแต่สำหรับ H&M เนี่ยแม่เมย์ไปเจอตัวที่แบบดู formal ไปทำงานได้นะคะ ก็เลยเลือกซื้อค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ